มึงมานี่กูหน่อยดิไอ มาตัด อยากได้กิ่งไม้ยาวอ่ะ หรือมาทำเหมือนดิ
มา กูจะรอแดกน้ำ ไอ้นี่ฝนตก
โอเคมามาตัดให้กูแล้วกันนะกูรอ
ตัดเลยนะ
โยนหินมัน กูอยากได้กิ่งไม้ยาวกูจะทำขวานใหญ่เหมือนมึง
ได้ ได้ละ
โอเคโอเค
กิ่งไม้ยาวยาวแบบยาวใหญ่
สูงไอสัตว์ที่ไหนวะ
นั่นน่ะมันมีมีอันยาวอยู่มีอันยาวอยู่แต่ทรงทรงมันก็อันนั้นได้ถ้าสมมติมึงกดเก็บทรงอ่ะ
ไหนวะกิ่งไม้มึง
มันจะแยกทรงให้ เป็นกิ่งไม้ยาวเปล่าวะ เนี่ยหลังมีทรงสี่อันกูเก็บไว้เผื่อ ปากู
ไหนวะไอ้ตัง
มึงมองดิมึงใช้ตามองดิ
ไอ้เหี้ยมันเจอแต่กิ่งไม้ปกติวะ เออมึงแยกให้กูหน่อยกูยาวไม้ยาวแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยอยากหาเลย
เนี่ย ท่อนซุงเนี่ยไอสัตว์แล้วก็กดเก็บอ่ะ ไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์มั่วชิบหาย
นี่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 หนึ่งมามามานี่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  มันต้อง มันต้องผ่าเว้ย นี่ได้แล้ว
ไปแคร์อะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่กดเก็บไม่ต้องผ่าไอ้เหี้ย
เออ โอ้โหยเอ้ย
เก็บคืออัน
มั่วชิบหายเลยสัตว์
กูจำไม่ได้กูลืมไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เดี๋ยวไปหาหินเอาไฟดับ ผ่านเต็ม
มีล้างถ่านอีก มีถ่านเหรอวะ
นี่ไงพอเราจุดไฟดับมันจะได้ถ่านกูมาใส่แล้ว
แล้ว
เหลือหินก้อนเล็ก
แล้วแล้วกองไฟเราต้องทำใหม่เหรอวะ
ไม่ไม่ต้องทำใหม่ดิ
แล้วไหนไม้อะ
จุดเปล่าวะ มันต้องจุดใหม่เดี๋ยวกูจุดเอง
จุดใหม่แล้วจุดใส่อะไรอะฟืนไม่มีหนึ่ง
อะไรวะ
ไม่มึงไม่ต้องจุดมึงถือคบเพลิงอะ
มันไม่ได้
ได้อะเดี๋ยวกูอ่ะ
ไหนกูไม่เห็นกดจุดได้เลย
ไม่คือมันต้องวางฟืนเว้ย
มันไม่เห็นบอกให้วางหา อันเนี้ยกูไม่ได้ถือซะแล้วเห็นไหม มั่วอีกแยะไอ้สัส
อ่ะแล้วมันจะจุดยังไงอะ
ก็คงจะเหมือนเดิมแหละมั้ง
แล้วมันจะจุดใส่อะไรอะ
เอาลองดูก่อนกูก็ไม่รู้ ไอ้สัตว์แล้วมันให้ทำอะไรไว้เหี้ย
กูบอกแล้วเนี่ยมันต้องตั้งก่อนไอ้หนึ่ง
เออนี่ไง อ่ะเร็วเร็วเร็วๆไอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมึงอ่ะรีบ
เหี้ยไฟจะดับแล้วไอ้ตา
มึงอ่ะกูอุตส่าห์ทักมึงแล้วว่ามัน
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่ามันต้องจุดเฮียอะไรสักอย่างมึงก็รีบอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ครบแล้วไอ้สัตว์
มึงเอาคบเพลิงมึงมาวางก็ได้คบเพลิงมึงอ่ะ
มันต้องเอา อ่ะจุดจบ
เห็นไหมมึงไม่ต้องป่าดอะไรมึงมีคบเพลิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เปลืองรังนกชิบหาย เสียรังนกฟรีๆอีกเลย มะพร้าวนี่ไงมะพร้าวได้ไขมันมาเอามาเอา
กูเก็บปลาก่อน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาให้
ไหนเอามาให้วางให้กูหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยววะ โอ้โหไอสัตว์
นี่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 
มึงให้เป็นเศษเนื้ออย่างเงี้ยเลยมึงวางกับพื้นนั่นไม่งโคตรสกปรกเลยไอสัตว์
แดกไว้ตัดพูดมาก
มึงไม่อนามัยเลยวะ
ไอ้เหี้ยนี่ เกมนี้แม่งอนามัยที่ไหนอะไอ้สัส มึงเอาว่ามากูได้มะพร้าวมาเร็วๆเร็ว
มีเยอะเหรอ
ๆมีแค่นี้แหละไอ้สัตว์มันจะมีเยอะอะไรวะ
แบ่งมาดิ ขอสักลูกหนึ่งอ่ะ กูอยากแดกน้ำด้วยโอ้โหให้มาครึ่งนะซี่
เอาไปเอาไป น้ำก็นี่ไง น้ำเนี่ยเต็มไอ้ห่า
กูอยากกินน้ำมะพร้าวไอ้สัตว์มันหวาน
<laughs> ช่วยเอ้ย กะลามันทำอะไรได้วะ
กะลาเหรอ ครอบหัวมึงไง
เออประดิษฐ์ เอ้ยคนป่าไอ้ตัง
มาเหรอ
ไอ้ตังคนป่านั่นไง
กูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
กระทืบแม่งวะกระทืบไหม
ไหนไหน อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
กูมีกูมีนี่ไงตรงข้ามแน่น้ำเนี่ยไอ้แต่มันยืนอยู่ไอ้เหี้ยกูมีหอกไปเปล่า
กูเห็นแล้ว เอากูไม่แต่กูไม่มีกูไม่มีอ่ะ
ไปเปล่า ไอ้ทำไมกูตาลายวะ
กูไม่เคยค้าหอกไอ้เหี้ย พอนอนก่อนว่ากูไม่มีแรงว่ะ
อย่างนี้ไม่โดน เออนอนเหมือนกันไปไปไป แต่กูน่าจะตายค่ะที่นอนอีกอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูมึงอยู่นั่นแหละกูรีก่อนไอ้เหี้ย <laughs> ห้าวตีนด้วยนะ
ไม่ตาย มึงสุขภาพอีโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีโปรตีนแล้วนะ
ใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยฆ่ามาดิเอาเนื้อมันมา ได้แล้วก็ได้หอกหินแล้วก็ได้หอกหินแล้วมา กูพร้อมแล้วหนึ่ง เลือดกูกับมึงก็พอๆกันอ่ะ
โอเค
กูต้องการเนื้อมนุษย์
ไอ้สัตว์เอ้ย
ด่วนๆเลยไปเลยหนึ่ง
ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ปลากดคลิกเมาส์กลางใช่ไหมแต่กูไม่ปลาหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหอกหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันแป๊บนึง จุดไฟก่อน
ไอ้เหี้ย
ไปได้ย่างปลาไอ้เหี้ย
โอเคกูพร้อมละมึงพร้อมยัง
เราจะไปเอาชีวิตไปทิ้งฝั่งนั้นใช่ไหมเพื่อนจัดไป มา เอาดิ
เพื่ออาหารมื้อสุดมื้อมื้อเย็นของเรา
มึงฝั่งนู้นใช่ไหมมึงฝั่งนู้นใช่ไหมกูฝั่งนี้นะ ไปอะ ไปสาม สอง
เฮ้ยมันปาหินมันปาหิน
ไอ้สันป้าเหรอเอามึงเจอกู
อุ้ยมันหลบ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 
กูวิ่งขึ้นแล้วกูวิ่งขึ้นแล้ว
เออกูแทงไปหนึ่ง
เจอเจอ
กูแทงหลัง
โดน โดน
แทง
ไอ้เหี้ยตายสัตว์เอ้ยกูตาย
กูแทงกูสแปมกูสแปม เดี๋ยวอะไรหนึ่ง
มันหันมาแทงกู
ไอ้เหี้ยแล้วศพมันกิ้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้
เกิดใหม่ก่อน
โอ้โหของมึงตก เออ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 กูยกกูยกศพมันได้อ๋อนี่ไงนี่ไงไม่ต้องใช้มีหินอันนั้น หินคมมีดไอ้หนึ่ง
กูไป ก็บอกแล้วไม่เชื่อกู
หินมันคือหินบวกหิน
เนอะ
แล้วกูติดสถานะอะไรวะ
เป็นแผลเหรอ โดนอะไรอีกโดนเป็นแผลไอ้เหี้ยไม่กู
แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยกูจะอ่านสถานะมันเช็คยังไงวะ
อ๋อก็คือถ้าตายของอย่างหนึ่งมันจะหายไปใช่ป่าวะพวกอาวุธอะพวกขวาน
สถานะเปื้อนโคลนเหรอ
พอตายพวกขวานกูหายเลย นอนไหมเพื่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูนอน กูลองไป
เนี่ยกูลงน้ำกูได้แผลใช่ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ กูโดนเหี้ยอะไรอีกแล้วไอ้หนึ่ง
อะไรอะ พวกเราอย่าดวงดีกันได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรกัดก็ไม่รู้ ปลาเหี้ยอะไรมากัด
ไอ้สัตว์เอ้
สัตว์เอ้ย
ย กูก็โดนเหมือนกัน กูถึงได้แผลมานี่ไง
คือกูจะล้างตัวตัวกูมันสกปรกอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยกูว่ายน้ำเล่นกูจะต้องล้างตัว อุ้ยกูโดนกัดอีกแล้วไอ้ลูกหลอดกูแตก
แล้วมึงจะลงไปทำเหี้ย ลงไปทำเหี้ยอะไร
กูจะลงไปล้างตัวไอ้เหี้ยปลาปิรันย่าแม่งตอดกูแตก น้ำหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวกูให้มึงกินเนื้อ เนื้อระดับ เอ ห้า นี่ไง เนื้อ เอ ห้า เราเลยไหม
เอ๊ะ
เนื้อที่มึงสละชีวิตได้ไอ้หนึ่ง
เนื้อสุกและแดก
แดกแดก
อื้อหือพลังงานล้นเปี่ยมสัตว์แต่สุขภาพจิตลดไอ้เหี้ย เหมือนกลายเป็นคนเหี้ย
เรากินเนื้อคนไปแล้วว่าไอ้หนึ่ง
เราจะไม่ใช่คนละเพื่อน
ไอ้ไอ้เฮียเราเริ่มกูกินไปสองอันไอ้เฮียกูเริ่มหลอนไอ้หนึ่ง กูได้
ดีนะกูกินอันเดียว
กูได้เสียงใครไม่รู้ว่าเสียงกูพูดเหรอวะ
เสียงคนป่าแน่เลยกูว่า ของมึงจะพอแล้วใช่ไหม
ไอ้เฮียไม่มีคนหัวเราะไอ้สัส
<laughs>
กูนอนก่อนละ ไป ไอ้เฮียนอนก่อน
โอเคเดี๋ยวกูไปนอนด้วย
เพื่อกูจะสุขภาพจิตดีขึ้น
เลิกกินดีกว่าไหมเหี้ย
เออเฮียไม่กินอะไรที่มันแบบ ปกติเหอะ
ตายสัตว์เอ้ยตื่นมาตายติดเชื้อ เป็นแผล
ไอ้เฮียกูยิ่งนอนกูยิ่งหนักไอ้เฮียกูยิ่งหลอนไอ้หนึ่ง
ไอ้สัตว์
กูเป็นไข้ด้วยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยกูเป็นคนป่ามึงเห็นปะ
ไหน
โอ้ยกูโดนคนป่าต่อย
<laughs> มึงหลอนไอ้เหี้ย
กูโดนคนป่าต่อยจริงไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมาแบบ
มึงหลอน
ไม่มากระโดดต่อยอัดหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
มึงหลอนจริงๆมึงหลอนจริงๆเว้ย
กูไม่ได้หลอนไอ้สัสไอ้เหี้ยมันแบบมันขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วมันก็ กระโดดหมัดเหวี่ยงใส่หน้ากูกูแตก
เอาเกียร์เผือกของมึงอ่ะมึงหลอนจริงๆเชื่อกูไอ้เหี้ยไหม้ไปแล้วของทาส
พอก่อนพอก่อนไอ้เหี้ย